งานออนไลน์ทำที่บ้านได้แต่ไม่ได้เงิน แถมยังถูกหลอกจนหมดตัว เศรษฐกิจแบบนี้ไม่ว่าใครก็อยากมีงานทำเพื่อเพิ่มรายได้ หลายคนค้นหางานออนไลน์ เจองานง่าย รายได้ดี เมื่อติดต่อของานทำ นายจ้างที่เป็นมิจฉาชีพปลอมตัวมา ก็จะหลอกล่อให้โอนเงินประกันก่อนเริ่มทำงาน เมื่อตกหลุมพรางก็จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆตามมาอีกเพียบ ทั้งค่าทำบัตรพนักงาน ค่าเอกสาร ค่าดำเนินการต่างๆ สุดท้ายกว่าจะรู้ตัวก็สูญเงินเกือบแสน ซึ่งบางคนถึงขนาดไปกู้หนี้ยืมสินมาจ่ายให้มิจฉาชีพด้วยก็มี ดังนั้นจำเอาไว้เลยนะคะว่าการทำงานไม่ควรต้องจ่ายเงินใดๆ เพราะเราทำงานเราก็ต้องได้รับค่าจ้าง ไม่ใช่เป็นการจ่ายเงินออกไปค่ะ